สวัสดีค่ะ ครูSandiนะคะ Life in UK เนาะวันนี้เดี๋ยวจะพาพวกเราเป็นเช้าวันอาทิตย์จะพาพวกเราขับรถไปดูว่า ปกติแล้วถ้าช่วงประมาณเดือนมีนาเนี่ยประมาณเนี่ยเขาจะมีดอกซากุระตามข้างๆทางเนาะจะสวยงามมากเดี๋ยววันนี้จะพาพวกเราเป็นยังหนาวๆอยู่เลยค่ะวันนี้วันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์จะเป็นเงียบๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะพาพวกเราขับรถไปดูดอกซากุระกันค่ะก็คือข้างๆทางเดี๋ยวนี้จะมีดอกซากุระสวยงามมากเพราะว่า อังกฤษถ้าเป็นช่วงใกล้ซัมเมอร์เขาจะมีดอกไม้สวยแล้ว ประมาณช่วงเช้าๆเนี่ยจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยเดี๋ยวขับรถไปดูกันเลยค่ะตามมาเลยนะคะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศ โอเคค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะเป็น ข้างๆทางเขาจะมีเป็นปีนี้ยังไม่มันยังไม่ถึงเวลาออกเยอะวันนี้เป็นเช้าเช้าเนี่ยครูขับรถเป็นแถว เนี่ยสวยมันบางต้นก็ออกบางต้นก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ปกติวันนี้ยังหนาวอยู่เลยค่ะประมาณ9องศา เป็นเขาเรียกภาษาอังกฤษมันจะเป็นไอ้นี่เนาะบลอสซัมที่ก็ออกใหม่ๆเนี่ย เนี่ยสองข้างทางตรงนี้จะเป็นทิว ก็สวยอยู่ เป็นทิวสวยงามสองข้างทางทั้งซ้ายขวาเลยค่ะ เนี่ยงามสวย สองข้างทาง ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆไม่ค่อยมีรถ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงไอเนี่ยเนาะก็ไม่รัฐบาลสั่งให้คนอยู่บ้าน ไม่ค่อยได้ออกไปไหนกันก็เลยไม่ค่อยได้เห็นรถเท่าไหร่สองเนี่ยมันจะเป็น เนี่ยก็ประมาณเนี้ยค่ะอันนี้เป็นดอกเขาเรียกดอกเชอรี่เนาะเวลาออกจะเป็นพุ่มสวยงาม สวยจริงๆค่ะ ก็เป็นยามเช้าๆบรรยากาศตอนเช้าๆใกล้ๆแถวที่ทำงานครูSandiขับรถผ่านก็เลย เนี่ย พาพวกเราขับรถมาดูกันยามเช้า ขับรถผ่านทุกวันก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้พาพวกเราเดินมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยสิว่าทำเป็นคลิปวิดีโอให้พวกเราได้เห็นเป็น จริงๆแล้วคนไทยเขาก็เคยพากินอยู่นะดอกเนี้ยเขาว่ากินได้แต่เราก็ไม่ ไอเนี่ยเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็เป็นผลเชอรี่ออกมาสวย บรรยากาศงดงามค่ะยามเช้าๆ อุดมสมบูรณ์มากเลยดอกเขาสวยงาม ก็มีเสียงนกเสียงธรรมชาติ เป็นบรรยากาศ อีกแบบหนึ่งเวลาที่เนี่ยก็จะเป็นเขาก็ดอกซากุระนะเนี่ยดอกซากุระที่อังกฤษนี่ดอกซากุระจริงๆเมื่อกี้จะเป็นดอกเชอรี่ ถ้ามันจะมีอีกที่หนึ่งเป็นทิวสวยแต่ยังไม่ออกอันนั้นจะเป็นอีกพันหนึ่งถ้ามันออกเดี๋ยวครูจะพาไปดูค่ะ
ก็จะประมาณ
งดงาม จากพระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยค่ะคืออุดมสมบูรณ์มากดูแล้วอ่ะ ดกมากดอก พระอาทิตย์กำลังส่องมาอย่างสวยงาม ค่ะ ก็เนี่ยก็เป็น ทางขับรถผ่านประจำก็เลยพาพวกเราขับรถ ตรงนี้นิดนึงเนาะเป็น ดูบรรยากาศประเทศอังกฤษซิว่าช่วงที่เขา เนี่ยเนาะรัฐบาลประกาศให้คนอยู่บ้าน ก็ไม่ค่อยมีใครออกไปไหนทุกคนก็ ระวังระมัดระวังตัวเอง ในบรรยากาศบ้านเมืองเขาเป็นอย่างนี้ค่ะภูมิประเทศเขาก็จะค่อนข้างเป็นเกาะเนาะก็จะมีความชื้นเป็นเกาะเล็กๆ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่อังกฤษไม่ มันก็เป็นบางช่วงหิมะไม่ค่อยตก มาพักหลังหิมะจะตกหลังปีใหม่ไปแล้วถ้าตกก็จะตกหลังปีใหม่ไป แต่บางปีก็ไม่ตกเดี๋ยวนี้ นี่เป็นต่างจังหวัด เป็นหมู่บ้านที่เขาอยู่กันต่างจังหวัดก็อยู่กันประมาณเนี่ยตามป่า เป็นธรรมชาติที่เนี่ยฤดูกาล ที่นี่จะสวย ต้นไม้เขามีครบอะค่ะคือ ป่าสงวนเขาเนี่ยสงวนไว้ทุกอย่าง ขับรถผ่านปกติครูซันดี้ขับรถผ่านตรงนี้ทุกวัน เวลาไปทำงานนะเป็นทางผ่านไปทำงานแต่ว่าเห็นทิวมันสวยก็ว่าเอ้ยเดี๋ยวถ่ายให้พวกเราดูนิดนึงเนาะ หลังจากที่ไปชมดอกซากุระแล้วก็เนี่ยพาชมทิวทัศน์อังกฤษเขาก็มีป่าเหมือนบ้านเราเนี่ยเป็นเกาะเขาจะมีป่าเยอะ ป่าประเทศเขาเยอะมากเขาอนุรักษ์เอาไว้ เคยเมื่อก่อนครูเคยจินตนาการว่าอยากจะเข้าไปอยู่ในบรรยากาศที่มันเป็นแดนเนรมิตอย่างนี้เนาะ คล้ายๆมีต้นไม้สองข้างทางอย่างเงี้ย เนี่ยเหมือนภาพในที่เคยจินตนาการ เคยครูซันดี้เป็นคนเชื่อเรื่องราวของกฎแรงดึงดูด เคยมองเห็นตัวเองขับรถอยู่ในภาพแบบเนี้ยสมัยก่อนนู่นนะ แล้วอยู่ๆก็มาได้อยู่ในเรื่องราวที่เหมือนกับคล้ายๆดึงดูดให้เข้ามาอยู่ในสิ่งที่ตัวเองเคยโปรแกรมจิตเอาไว้ เนี่ยครูถึงบอกว่าสิ่งไหนก็ตามที่เราคิดซ้ำๆเอาตัวเราเองเข้าไปอยู่ในภาพนั้นเอาความรู้สึกออกมา จนวันหนึ่งมันจะกลายเป็นความจริงครูใช้หลักการเนี่ยมาตลอดนะคือครูซันดี้เป็นคนเชื่อเรื่องราวของกฎแรงดึงดูด เชื่อเรื่องราวของ ความรู้สึก เรามีความรู้สึกแบบไหนเราก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเรา นี่แหละเวลาที่พาพวกเราขับรถชมบรรยากาศเนี่ยก็จะเหมือนที่เราเคยจินตนาการเอาไว้สมัยก่อน ก็สวยงามคือเป็นคนที่มีจินตภาพตลอดเวลาเป็นคนที่มีจินตนาการอยู่ในหัวตลอดเวลานู่นนี่นั่นแล้วก็ จะมาแบบนั้นเลย มาตามที่เราจินตนาการเอาไว้ นี่ก็เป็น เช้าๆเนาะประมาณ 7 โมงเช้านี่ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆข้างๆทางอยู่เป็นกันหย่อมๆ หมู่บ้านเล็กๆตึกรามบ้านช่องเขาก็ โอเคอะค่ะสวยเป็นแบบเป็นเมืองเก่าๆเนาะอังกฤษก็จะเป็น หมู่บ้านเป็นเมืองเก่าคล้ายๆแบบ เขามีเป็นเมืองประวัติศาสตร์พวกเนี้ยเยอะ สิ่งก่อสร้างเขาก็ บาง ตึกเนี่ยเป็นร้อยๆปีเงี้ยบ้านหลังนึงเนี่ย ก็ ใช้เวลา บางหลังเนี่ยโอ้หลายเป็นร้อยปีก็มีนะ ชอบ สวยวันนี้คงแค่นี้นะคะล่ำลากันไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ